Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, yes, we burn them. Flat, yo, yes, we burn them. Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, I never gonna stop, never run from them. In a life, man, a rebel, we burn out the devil. See them, teach them, one love, me a pick him. In a life, man, a rebel, we burn out the devil.
Yeah, yeah.
See them, teach them, one love, me a pick him.
Hey yo, what's up with it? Smoke something with the kid. I'm in the crib, but y'all ain't seen nothing yet. This is only the beginning. I'm gunning for heads, bucking celebs, ducking the feds. Blood is going shed. I give them the business, the clip is extended. You hear it? Trust me, you don't wanna be anywhere near it. When I let it all, set it all, bet it all. I've been a dawn, I'm rolling.
นี่ฮะถอแล้วก็ไปคณะเครื่อง
ไปข้างหน้าเครื่อง
ใช่ แล้วก็ นี่นี่ ฮะ เรามาที่นี้แล้วก็ไปข้างใน
อืม
อืมนี่ไปข้างใน เหนื่อยใช่ไหม ห่วงนอนไหม ห่วงนอนไหม
ไม่ง่วงฮะอยากเล่น
อยากเล่นอยากเล่น ยังไม่โตใช่ไหมยังไม่เกย์
ครับ
โอเคไปดู นี่นี่
Top model. She said your earring, look at that thing.
ไม่รู้อายุพอหรือเปล่า
That's even bigger than the rock on my ring. Now she got a man, plays for the Hawks. I'm like, come on, ma, you
อ๋อคันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ดูสิ
โอ
คิดว่าอายุถึงไหม
้ เลยครับผม
เลยจริงเหรอ ไม่ใช่อายุถึงเหรอ นี่นี่นี่แล้วก็
อืม
โอ้โห
อืม
ร้อยยี่สิบกว่าปี
โอ้โห
สิบสองเองสมมติผมจำไม่ผิดใช่ไหม
ครับสิบสาม
สิบสามโอเค
ผมอ่ะสิบสอง
สิบสองปีสิบสอง อันนี้สิบเท่า
สิบเท่า
สิบเท่าแล้วก็สมมติทุกคนหนังแล้วก็ขี่เสียแล้วก็อีกไม่นาน
ก็พัง
ไม่ พังแล้วก็สไตล์มาก
ใช่ครับ
ไม่ต้นหนังไม่ต้นอะไรใช่ไหมมองเฉยๆสวยไหมไม่เก่าแล้ว
เก่าแล้ว
ใช่ไหมแต่สำหรับผมสวย
ทำง่ายดีนะ
สวย
สวย
น่ารัก
น่ารัก
สวยอืมฮะอันนั้นเด่นเป็นไหม
อือ
เด่นเป็นไหม
อืม
The secret is the song that I sing.
อ๋อ เพิ่งนั่ง
โอเค โอเค อยากรู้ อันนี้สมมติหาสิบซีซี อันนี้ประมาณ สองจุดเจ็ด
โบมิเลียส ส่วนต้นที่เห็นนี่ ได้ยินเขาเรียกว่าหนวดฤาษีนะครับ เอามาปลูกเกาะกับต้นไม้ ดูแล้วสวยงามครับ ต้นนี้ ดูสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ สับปะรดสีกับหนวดฤาษีนะครับ เข้ากันได้ดี นี่เข้าสับปะรดสีมาปลูก เกาะกับ ท่อนไม้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มีการจัดสวน ผสมผสาน มีแจกันดินเผานะครับ กับ ซากไม้ ฉากหลังก็เป็นต้นไม้ สวยงามมากครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับ เป็นเรือนกระจกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับก่อนที่จะไปถึงเรือนกระจกเรือนใหญ่นะครับ เรามาดูเรือนนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเฟิร์น